สวัสดีคะ่ะเพื่อนๆพ,พบกันอีกแล้วนะคะกับมาดามอรายาวนันนี้มาดามอรายาจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชมงานวัดนะคะที่อเมริกาอารมณ์ของงานก็จะเป็นแบบงานประจำปีอะไรประมาณนี้นะคะถ้าพร้อมแล้วก็ไปติดตามรับชมกันได้เลยคะ่ะว่าที่งานจะมีอะไรให้พวกเราได้ชมกันบ้างน,นะคะ good shot you picture? good picture they draw you? they draw for me that's cool you guys like this dish?

นี่ก็จะเป็นร้านอาหารนะโอ้เดอะแฮปปี้ซาตูฮะนี่พิซซ่าสัตว์ที่อยู่ที่นี่เขาก็จะเอามาประมูลนะคะทั้งหมดนี่ก็คือมีคนประมูลไปแล้วนะคะรอแค่ว่าจะมีอคมารับพวกเขาไป แก,แกะใส่เสื้อนะคะมันคงจะหนาวแล้วเจ้าของเขาใส่เสื้อให้ <c oughs> <laughs> you want to eat my phone? You want to eat my phone? take way like that one pretty he wants to lay down look at his back legs look at his back legs ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามอารยญญาด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย